สวัสดีครับลุงปูครับ
สวัสดีครับนายมนะครับ
สารานุเกียน
กับเรื่องราวสนุกๆที่ไม่ไร้สาระนะครับ
ครับนายมวันนี้มีอะไรมาเสนอกันดีครับ
บังเอิญช่วงนี้ผมได้เห็นคลิปคลิปหนึ่งนะครับที่มันมาจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับและมันน่าสนใจมากเพราะว่ามันพูดถึงการมีประจำเดือนของผู้หญิงในยุคโบราณนะครับ
ก็จะพูดถึงเรื่องผ้าอนามัยใช่ไหมครับนายม
ใช่แล้วครับประวัติศาสตร์ที่มาของผ้าอนามัยเนี่ยต้องน่าสนใจแน่ๆเลยครับ
งั้นเราไปชมต้นกำเนิดผ้าอนามัยกันเลยดีกว่านะครับ
หากจะพูดถึงต้นกำเนิดของผ้าอนามัยนั้นเราต้องย้อนไปไกลถึงสมัยยุคหินซึ่งมีการใช้วัสดุธรรมชาติจำพวกเช่นสาหร่ายทะเลขนแกะขนกระต่ายเยื่อไม้สำลีหญ้ามอสหรือวัสดุใกล้ตัวจากธรรมชาติตามแต่ละพื้นที่มาใช้เป็นตัวซับประจำเดือนของผู้หญิงในยุคนั้นโดยนำวัสดุเหล่านี้วางเป็นแผ่นซ้อนกันจนหนาพอที่จะซึมซับประจำเดือนได้สอดผ่านระหว่างขาแล้วใช้เชือกผูกคาดไว้กับช่วงเอวต่อมาเมื่อมนุษย์เริ่มมีวิวัฒนาการด้านสิ่งทอก็เริ่มมีการใช้ผ้ามาซับประจำเดือนแทนโดยมีบันทึกถึงการใช้ผ้าซับประจำเดือนนี้ตั้งแต่สมัยกรีกโบราณเลยทีเดียวการดูแลเรื่องประจำเดือนนั้นเป็นเรื่องส่วนตัวที่ผู้หญิงในยุคโบราณต้องจัดการด้วยตัวเองไม่ได้มีผลิตภัณฑ์วางขายทั่วไปส่วนใหญ่จึงเป็นการประดิษฐ์กันเองภายในครัวเรือนโดยใช้วัสดุใกล้ตัวมาตัดเย็บติดกับเสื้อผ้าที่สวมใส่จนกระทั่งช่วงปลายศตวรรษที่ 18 ได้มีการประดิษฐ์ Hoosier Sanitary Belt ขึ้นมามีลักษณะเป็นเข็มขัดยึดแผ่นรองรับด้วยยางและตัวล็อกที่สามารถถอดแผ่นรองรับไปซักและนำกลับมาใช้งานซ้ำได้นับได้ว่านี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้สำหรับดูแลเรื่องประจำเดือนตัวแรกที่วางขายในเชิงพาณิชย์จนกระทั่งในปีค.ศ. 1888 มีนางพยาบาลคนหนึ่งคิดค้นผ้าอนามัยแบบใช้แล้วทิ้งที่ได้ไอเดียมาจากผ้าก๊อซห้ามเลือดซึ่งเบนจามินแฟรงกินได้คิดค้นขึ้นเพื่อซับเลือดทหารในสงครามโดยวิธีการใช้ยังคงต้องใช้เข็มขัดคาดไว้กับเอวแต่ผ้าอนามัยแบบนี้นับว่ามีราคาแพงสำหรับคนทั่วไปจึงมีการใช้กันเฉพาะในกลุ่มคนชั้นสูงเท่านั้น ตลอดช่วงศตวรรษที่ 19 ผ้าอนามัยมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องทั้งในส่วนของวัสดุและวิธีการสวมใส่เพื่อให้มีความสะดวกสบายเหมาะแก่การใช้งานเช่นการใช้เส้นใยสำลีเส้นใยฝ้ายหรือเยื่อกระดาษมาเป็นตัวซับประจำเดือนเกิดเป็นผ้าอนามัยมากมายหลายรูปแบบจนกระทั่งในช่วงปลายยุค 1970 ได้มีการคิดค้นผ้าอนามัยแบบแถบกาวหรือแผ่นแปะขึ้นมาแทนการใช้เข็มขัดคาดเอวเพื่อความคล่องตัวในระหว่างการสวมใส่นอกจากนั้นในประเทศญี่ปุ่นยังมีการคิดค้นโพลิเมอร์เจลซึ่งเป็นสารที่มีความสามารถในการดูดซึมน้ำได้นำมาแทนการใช้กระดาษหรือผ้าเพื่อใช้ซับประจำเดือนทำให้ผ้าอนามัยแบบแถบกาวมีขนาดบางขึ้นและซึมซับได้มากขึ้นรวมถึงการเปลี่ยนแปลงรูปแบบจากเดิมที่เป็นแผ่นซึมซับกลายมาเป็นแบบแท่งขนาดเล็กสำหรับสอดใส่ในช่องคลอดเรียกว่าผ้าอนามัยแบบสอดและผ้าอนามัยแบบถ้วยอีกด้วย สำหรับประเทศไทยนั้น ในสมัยโบราณผู้หญิงไทยมีการใช้ผ้าขี่ม้าในการจัดการกับประจำเดือนโดยผ้าขี่ม้านี้จะมีลักษณะเป็นผ้าหลายๆชั้นพับทบกันด้านในจะใส่ใยมะพร้าวที่แช่น้ำจนนุ่มหรือใยนุ่นแกลบกระดาษฟางหรือขี้เถ้าผสมแกลบเพื่อเพิ่มความสามารถในการซึมซับประจำเดือนส่วนชื่อผ้าขี่ม้านี้ มีที่มาจากลักษณะการสวมใส่ซึ่งจะต้องนำผ้ามาสอดไว้ที่หว่างขาแล้วใช้เชือกฟางหรือเชือกกล้วยผูกกับเอวไว้ให้แน่นเสร็จแล้วจึงนุ่งโจงกระเบนหรือผ้าถุงทับอีกชั้นหนึ่งเสมือนการขี่ม้านั่นเองต่อมามีการพัฒนาเพื่อเพิ่มความสะดวกในการใช้งานกลายเป็นผ้าซับระดูที่ทำจากผ้าหลายชั้นนำมาซ้อนทับกันลักษณะการสวมใส่คล้ายกับผ้าขี่ม้าแต่สามารถนำไปซักและใช้ต่อได้ส่วนผ้าอนามัยสำเร็จรูปนั้นมีการนำเข้ามาขายในประเทศไทยในช่วงปลายรัชกาลที่ 6 โดยในระยะแรกผ้าอนามัยแพร่หลายเพียงในกลุ่มผู้หญิงชั้นสูงที่อยู่ในเมืองเท่านั้นเพราะการใช้ผ้าอนามัยแบบใช้แล้วทิ้งดูจะเป็นการฟุ่มเฟือยเมื่อเทียบกับการใช้ผ้าซับประจำเดือนที่ใช้แล้วสามารถนำมาซักทำความสะอาดได้ต่อมาในช่วงปีพ.ศ. 2485 ผ้าอนามัยยี่ห้อโกเต็กของบริษัทคิมเบอร์ลี่คลาร์กได้รับความนิยมเป็นอย่างมากจนคนไทยเรียกผ้าอนามัยติดปากกันว่าโกเต็กนั่นเอง จากอดีตถึงปัจจุบันผ้าอนามัยมีวิวัฒนาการมาโดยตลอดทั้งเรื่องวัสดุรูปแบบขนาดและวิธีการใช้งานเกิดเป็นผ้าอนามัยมากมายหลายยี่ห้อสามารถเลือกใช้ได้อย่างสะดวกสบายตอบสนองกับแฟชั่นและการใช้ชีวิตตามบทบาทในสังคมของแต่ละคนอย่างที่เราเห็นกันในปัจจุบันนี้
อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่ครับนายม
ใช่แล้วครับคือเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันอยู่คู่กับมนุษย์โลกแล้วก็มีวิวัฒนาการมาต่อเนื่องยาวนานนับร้อยๆปีเลยล่ะครับ
เยี่ยมเลยครับนายมสมัยเด็กๆก็จำได้เลยลุงปูเคยไปซื้อผ้าอนามัยนะฮะแต่สมัยโบราณก็จะเรียกกันโกเต็กโกเต็กก็เป็นที่มาของคำว่าโกเต็กนี่เองนะครับ
ใช่แล้วครับแบรนด์ที่คนไทยคุ้นเคยอะครับเรามีมาม่ามีโกเต็กมีอีกหลายอย่างเลยนะครับซึ่งชื่อเหล่านี้ครับมันมาจากสินค้ายอดนิยมในตอนเริ่มต้นที่เข้ามาขายในไทยอะครับ
จนติดปากไปเลยนะครับนายม
ใช่แล้วครับ
สุดยอดไปเลยครับนายมแล้วเรื่องราวดีๆนายมไปหามาจากไหนครับ
ผมก็รวบรวมข้อมูลมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วนำมาสรุปให้สั้นๆเอาเรื่องราวแบบนี้มาฝากกันครับและถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับมันจะได้ขึ้นเตือนเมื่อเรามีคลิปใหม่ๆมาฝากกันทุกอาทิตย์นะครับ
อย่าลืมช่วยกดแชร์ให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คราวหน้าครับบ๊ายบาย